มาครับวันนี้ผมก็จะมาให้แฟน เลือกนะครับ ว่าจะเอา1 2 3เราจะได้ของตามนี้ไปสู้กับมอน ผมว่าแฟนผมทำตัวแปลกๆมาเริ่มกันเลย
เอาอันสา
1 2หรือ 3ครับ
ม สาม
โอเคครับ3อันที่2ครับชุดเกราะ1 2หรือ 3 2โอเคครับกางเกงครับ1 2หรือ 3
สอง เอาอันที่สามเอ้ยไม่เอาอันที่หนึ่ง
โอเคครับ ใช้ได้เลยอันที่1รองเท้า1 2หรือ 3 โอเคครับ
เอาสาม
ดาบอะไรครับดาบจะได้ดาบอะไร1 2 3 2อันนี้จะเป็นมอนที่ต้องสู้นะครับ1
เอาสอง
2หรือ3
เอาอันที่สาม
ไหวเหรอครับเนี่ย อันนี้จำนวนนะครับ1 2หรือ3มาครับเริ่มกันเลย เว้ยมาแล้ว
เอ๊ะ
ใช้โล่ก็คือกดนั่งกดนั่งกดนั่งเราไม่ใช้โล่กดนั่ง
อ่า
กดนั่งครับกดนั่งโห
ได้ไปแล้ว
โคตรโหดเลยครับผมยังอธิบายไม่หมดเลย อันนี้จะได้1ตัวนะครับจำนวนก็คือชนะไปเลย
ไปแล้วไม่เล่นแล้ว
ง่ายมากครับเอาไปเลย
ไม่เอามันเยอะเกินมันตีเขาใหญ่เลยเนี่ย
5 ตัว ถ้าดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย